ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาไลฟ์สดนะครับ หาดูยากมากนะครับ งูกับงูกำลังกินกันนะครับ เห็นไหมฮะ งูกับงูกำลังกินกัน ผมไม่รู้ว่ามันเป็น เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันกำลังขยับครับ ผมไม่รู้ว่าตัวสีดำเป็นงูจงงูเห่าหรือว่า งูจงอาง มีงูกินกันนะครับ ตัวใหญ่มากพี่
พี่จะไปข้างจะไปข้างหน้าพี่
ใช่ใช่งูกำลังกินกันอยู่
เอาเหรอ
ใช่ตัวใหญ่มากเลยพี่
นี่เหรอ
ใช่ใช่ผมว่าน่าจะเป็นงูจงอางหรือเปล่า หรือว่างูเห่าไม่แน่ใจครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อก็เลยพี่จอดหน่อยนี่ว่า
ใช่ใช่ผมก็เลยมาเข้าไม่บ้าน
ถ่ายคลิปไว้อยู่
ใช่ครับผม
เอาเขานี่ว่าขอโทษพี่ไม่รู้ว่าพี่จอดอยู่เออดีเนาะถ่ายรูปไว้ก่อน
เนี่ยเนี่ยพี่ระวังนะพี่ น่าจะเป็นงูจงอางหรือเปล่าตัวตัวดำมากเลยครับนั่นน่ะ
เออมันจะไปยังไงเนี่ยงูมากินอยู่เนี่ย
ก็น่าตัวใหญ่ <laughs> ผมจะเข้าบ้านนะ เอ๊ะทำไม
งูกินกันเหรอเราไม่เคยเห็นนะเนี่ย
เนี่ย ระวังนะพี่
ใช่พี่สายน้องเลยคือสรุปว่าตัวนี้สีดำกินเหรออันนี้
ใช่ใช่สีดำกินครับ สีดำกินงูงูผมไม่รู้ว่าเป็นงูอะไรนะครับ
เออเนาะ
ผมว่าน่าจะเป็นงูจงอางหรืองูเห่า ตัวใหญ่มาก โอ
โอ้มันก็กินอยู่อ่ะดูดิโอ้มันก็พยายามกินอยู่มันมีคนมาก็เลยเนาะ
้ ไม่แน่ใจ โอ้ย งูงูเหลือมเหรองูเห่างู
โอ้สงสารจังเว้ยเอาไงดีมันใกล้จะหมดแล้วดูนี่มันก็พยายามกินอยู่อ่ะ
นั่นแหละครับ
อ้าวผมยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเนี่ยเออกำลังถ่าย
ก็เข้ามาแล้วไอ้ทำไมมีเชือกอะไรที่ไปดูไปดูมางู
งูดำฮะกินงู งูอะไรไม่รู้เห็นไหมกินอยู่
ระวังนะพี่งูผมว่าน่าจะเป็นงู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 จงอางหรือเปล่าตัวใหญ่
ไม่อยู่ ไอ้นั่นน่ะน่าน่ากลัวที่สีเหลืองนั่นน่ะน่ากลัวกว่าไอ้สีดำ
แล้วครับ
ใช่ใช่อันนั้นน่ะมีพิษเยอะกว่าไอ้สีดำนะ
เหรอ
ใช่ใช่
โอ้
มันก็รู้อยู่มีคนมา มันก็กินรีบๆแต่มันหนีไม่ไหวแล้วมั้งถ้ากินแบบเนี้ย
ไม่ไม่น่าจะค่อยๆเลื้อยอะครับ ตอนนี้มันจะคายก็คายไม่ได้แล้วอะมันเข้าไปเยอะแล้วครับนั่นอะ
ลูกกินนี่ไปได้อยู่มั้ง แต่มันไปมันก็ใช่มันจะไปไม่ได้เลย
ครับ ตอนนี้งูนะครับ งูกินกันอยู่นะครับ หาดูยากมากนะครับ งูตัวสีดำนะครับกำลังกินตัวสีเหลืองที่เป็นป้องๆนะครับ พี่ระวังนะพี่
ได้ได้
ไม่รู้ว่าเป็นงูอะไรนะครับ เราไม่เสี่ยงนะครับ เพราะว่ามันเป็นงูพิษทั้งคู่เลยนะครับ ไอตัวไอตัวป้องป้องนั่นก็งูพิษนะครับ แล้วก็ไอตัวสีดำนี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นจงอางหรือว่าเป็นเห่านะครับ แต่ดูจากสีแล้ว น่าจะเป็นงูเห่านะฮะ โอ้ ซูมได้ไหมซูมไม่ได้ โอ้ยซูมได้ซูมได้ เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังกินอยู่นะครับเห็นไหมฮะ ท่านผู้รู้นะครับท่านผู้รู้ไม่รู้ว่าเป็นงูอะไรนะครับ เนี่ยครับ ตัวมันเป็นป้องๆนะครับเนี่ยฮะงูเห่าหรือเปล่า งูเห่าเนาะ ถ้าผมดูไม่ผิดน่าจะเป็นงูเห่าเพราะจงอางรู้สึกว่าจะจะไม่มีลายนะครับใช่ไหม เนี่ยกำลังตอนนี้กำลังกินอยู่ครับเนี่ยครับเห็นไหมฮะ กำลังกินอยู่เลยครับ ไอตัวตัวสีเหลืองก็ไม่ตายนะครับยังไม่ตาย ตัวสีเหลืองก็ยังไม่ตายกำลังดิ้นอยู่ ตอนนี้งูสีดำกำลังกำลังกลืนตัวสีเหลืองเป็นป้องอะครับ ฮะ น่าจะเป็นงูเห่าครับผมคิดว่า เนี่ยคอ ถ้างูจงอางหัว หัวมันจะยาวนิดนึงจะใหญ่นิดนึง งูงูเห่ากินงูสามเหลี่ยม เหรอครับ จงอางกำลังกิน งูเห่า กินงู ไม่กินงูด้วยกันอ๋อ ใช่ครับเนี่ยฮะ เนี่ยงูจงอางเนาะกำลังกิน มีพิษร้ายเลยนะครับ ทั้งสองตัวเลย ใช่ไหมครับ งูสามเหลี่ยมก็มีพิษใช่ไหมไอ้ป้องป้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังเขมือบเลยครับ มันจะกินสุดไหมนั่นน่ะ นี่ เนี่ยครับมันกินมันกินเข้าไปแล้ว คำโบราณนะครับคำโบราณเขาบอกว่าผมก็ได้ยินมานะว่าคนที่เล่นการพนันนะครับ คนที่เข้าไปบ่อนเนี่ย ถ้ามีอันนี้นะครับคืองูกินงูเนี่ยที่เอาซากงูกินงูเนี่ยครับ พกติดตัวไปนะฮะเขาบอกว่า
เอาไว้เสียว
เขาบอกว่า อ่าการพนันเนี่ยจะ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 ดวงจะเฮงมากผมไม่แน่ใจนะครับว่า มันใช่หรือเปล่า โอ้ก็จะสุดแล้ว
รถเขากินหมดใช่ไหม รถเขากินหมดใช่ไหมนี่
เออ โอ้โหโอ้ยเหลือนิดเดียวเองอ่ะก็จะสุดหางแล้ว ตอนนี้นะครับงู งูจงอางนะครับ งูจงอางกำลังกินงู งูเห็นเห็นเห็นเพื่อนในเฟซบอกว่างูงูสามเหลี่ยมเหรอครับ งูอะไรนะฮะ งูสามเหลี่ยมงูเห่า
จะหมดแล้วจะหมดแล้วกินกินกินจะหมดแล้ว
งูเห่า กินงูสามเหลี่ยม เนี่ยจะหมดแล้วครับนั่นน่ะ
แล้วมันไปได้ไหมอ่ะเวลามันอิ่มแล้วอ่ะ
โอ้ยก็จะหมดแล้วครับ
คิดว่ามันอิ่มแล้วมันไปหนีไม่ได้แน่ๆอ่ะ
ก็ค่อยๆเลื้อยไปอะครับ
ไม่เลยเลยเดี๋ยวมันหนีหนีได้ไหม
อ่า
เออ
เมื่อกี้ผมผ่านออกไปแล้วผมจะไปเซเว่น
เออ
แล้วทีนี้ผมเห็นว่าแปลกๆว่าเฮ้ยมันเป็นงูเหรอทำไมมันยาวจังเลยมันแปลกสีแปลกก็เลยวนวนกลับมา
เออ
ก็ มาดูอีกทีอ้าวงูงูกินกัน
คิดว่าคิดว่าเอ๊ะทำไมจอดรถอยู่อย่างนี้วะหรือว่าเมาเปล่าอย่างเงี้ย <laughs> จริงๆไม่กิน
เฮงเฮงว่ะครับเฮงเฮงครับ
แล้วก็เฮงไปแล้วเนาะคนที่เห็นก็เฮงแล้วเนาะ
ใช่ <laughs> เขาบอกว่าเฮงเฮงโชคดีโชคดีโอ้ยจะหมดแล้ว
โชคดีใช่ไหมคนที่เห็นอ่ะ ใช่ใช่ใช่ หมดแล้วจะหมดแล้ว
โอ้ยเหลือหางนิดเดียวดูดิ
เออมันจะหนีให้มันไล่มันมันหน่อยถ้าหนี
เราเราเราต้องถอยก่อน
ไม่เป็นไรมันอิ่มแล้วมันทำไม่ได้แล้วแหละอิ่ม
อ๋อ
คือมันอิ่มแล้วหมูงูพวกนั้นอ่ะมันหนีมันยังไม่ได้หรอก
อ๋อ
คือแบบ
โอ้โห
โอ้หมดแล้วเนี่ย
หมดแล้ว
ยังไม่หมด
สุดแล้วเหลือเหลือหางนิดเดียว เนี่ยครับเหลือหางนิดเดียวจะสุดแล้ว อุ้ย อุ้ย
มันมาเจอกันที่นี่ได้ยังไงวะเนาะงงไหม
ก็นั่นแหละครับ
เนาะ เออเสร็จแล้วที่นี้ให้มันหนีมา เราไล่ให้มันไปถ้ามันจะไปไม่ได้แล้วเนี่ย
อุ้ย มันเราหนีก่อนนะครับเราไม่เสี่ยงนะครับ เพราะว่านี่ครับมันเป็นงูพิษ
เออมันอิ่มแล้วทีนี้มันจะหนีแล้ว อ่ามันไปแล้วเห็นไหมอิ่มแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไปยังยังยัง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อย่างนี้ เห็นแล้วมันไปหนีไม่ไม่เห็นไงไม่เห็นไฟเลยมันจะหนีที่ไหนอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้โหมันกินอะไรได้เนาะ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยครับ
โอเคไปได้ละต่อไป
ครับ โอ้ดูดิ ตัวใหญ่มากครับ ขอลาก่อนนะครับ ผมไปเซเว่นก่อนครับ หิวข้าวครับบ๊ายบายครับ
เออพวกน่ะ